กาญจนบุรี จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ผ่านมา ณ ศาลาการเปรียญ วัดชัยชุมพลชนะสงคราม วัดใต้พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระเทพปริยัติโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ พร้อมด้วย ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาไถ่เทศ นายอธิสันอินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกิตติยาจึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พุทธศานิกชน ชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธี โดยในพิธี ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หน้าโต๊ะหมู่บูชาถวายธูปเทียนแพ หน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ต่อจากนั้นประธานสงฆ์ได้นำพระภิกษุสามเณร สวดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา ถวายเป็นพระกุศล และถวายพระพร แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จากนั้นประธานในพิธีกรวดน้ำรับพร และกราบลาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชา และกราบลาหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นอันเสร็จพิธี ข่าว News ยี่สิบสี่ กาญจนบุรี ปรีชาไหลวาริน รายงาน